นี่บ่ธรรมดาเลยเอาก็หลายหลายจังว่าจ้าพี่น้องหงทองนี่
เอาอย่าไปเด้ อ
อันนี้คือใหม่กัน
โอ้ยยืมบ่ยืมบ่ยืมบ่เอาปอนมึงที่บ่ได้ยืมบ่ทางเฮียเราบ่ได้
ทำบาปก็ลงเลยเด้อลูก
คนมาซ่ามาซ่าใหม่กันไหม
มีแม่บอกเงินมาปอนมึงที่บ่จักบาทกันจะมาเฮียพวกเขานี่บ่ธรรมดาเลยกี่ทีขนาด ลูกคนไหนเนาะมาได้เนาะเอาปอนมึงที่บ่จักห้าพันสิบพันก็ยังดี
ทำบาปบ่ลงทำบาปบ่ลงเลยเจพี่
เอ อ สองพันก็ยังดีสิบพันก็ยังดีสามพันห้าสิบพันแสนนึงก็ยังดีเนาะอ่าสี่พันกีบโอ้ยได้นมนมก็ได้นมก็ได้ทบกวดกันจังหวะจังหวะโอ้เจ้าของมงสีอย่างคือวิธีครับ
มันกบเกลือน มันกบเกลือน มันบ่ยากเด้
เออ เจ้าของมงสีนี่โอ้ยมักจับแต่ไม่ได้ซื้ออ่าจับแต่ไม่บอกเอาเงินมาปนมือขี้บ่อจับบาทนี่เขาจะไม่เขาบ่เสียพระเจ้าห้องเลยไปเอาเงินเมียก่อนเออเจ็ดตอนเนาะเจ็ดตอนเอาเงินไม่ผัวได้ป้อนน่ะติบทางมากาทางมือขี้บ่อทางนี้สีขาวมันเลยร้อยไปล้านมาสันอ๋อสีมันเก็บให้มือขี้บอดกันเลยว่าโอ้ยเงินหลาย
เอาเยี่ยม คนผสมอายคิดไปปล่อยว่าแม่พอหักแท้แต่ว่าอายว่าสนโอ้สมัครแล้วรางวัลของเขาจึงได้
โอ้ยเฮียละมูนี่ไปเอาเงินทำเมีย
มา ให้มาหาโอ้
เออมาปอนมือคีย์บอร์ด
เราให้เป็นบ่อยได้
อันซีพันกีนี้ผสมศักดิ์ศรีนะ
น้องเคียงข้างต้องมาข้างทางเดิน
อันพี่น้องหงทองนะ
อายกับเขา
อันนี้กับพี่น้องหงทองคือกัน
ไปมาแต่เดินเดินลำบากเหลือเกินต้องแต่เดินแยกตัวเนี่ยเว้ยตรงเลยเดียงสาภรรยาปนาน้องว่าอยากเป็นคนทำเรื่องลาอายเอารักแท้ดูแกเจอเขาเจอ